<chuckles>
เอาเลยอ่ะสิคะเขาถามถึงได้รู้หรือยังตอนนี้ได้คุยกับพี่เนม
คุยค่ะคุยเรื่อยๆอยู่แล้ว เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันก็มีอะไรเราก็คุยกันได้อยู่แล้วค่ะอย่างเวลาสัมภาษณ์กับพี่ๆอย่างเงี้ยเราก็คุยกันว่าสัมภาษณ์อะไรไป อยู่แล้ว
ได้คุยอะไรกันบ้างคะ
แหมต้องถามเลยเหรอว่าคุยอะไรบ้าง
ไม่แบบเขาได้ถามเขาได้ถามไหมว่าคุยอะไรยังไงเขาถามอะไร
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะก็ทั่วไปเราก็บอกทุกอย่างอะค่ะ
ตอนนี้คือความสัมพันธ์ตั้งยังไง
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช้คำว่าเลิกได้ยัง
<laughs>
ใช้คำว่าเลิกได้แล้ว
ค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนตัดสินใจก่อน
เอ๊ะ จริงๆใครเป็นคนตัดสินใจไม่น่าจะสำคัญนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นสองคนตัดสินใจแหละของแบบนี้มันเป็น relationship ของคนสองคนน่ะค่ะ
สาเหตุก็คือ
สาเหตุก็เรื่องส่วนตัวแหละ คือ คนสองคนคบกันสาเหตุมันก็ต้องมาจากเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วเนาะบอกไว้ก่อนว่าไม่มีใครเกี่ยวเพราะว่ามีคนถามเยอะมากไม่มีมือที่สามไม่มีใครเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่า
แล้วสภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สภาพจิตใจดีค่ะคือจะบอกว่า ดีมากๆมีความสุขสุดๆอะไรแบบนี้มันก็เหมือนมันก็ไม่ใช่เนาะคือความรู้สึกคนเรามันก็ต้องมีแบบเสียใจอะไรแบบนี้บ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถามว่า ความรู้สึกตอนนี้คือมีความสุขมากกว่าเพราะว่า เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันน่ะมันดีกว่าค่ะมันแบบมันสำคัญที่สุดแล้วอะ
ก็โอเคนะ
โอเคค่ะโอเค
มี
ทำไมทุกคนทำเสียงแบบ <laughs> อะไรนะคะ
เขามี hurt มีเศร้าอะไรอย่างงี้ไหม เขามี hurt มีเศร้าอะไร
เรื่องส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวสิไม่อยากไปถามเขามากไงคะไม่อยากไปจี้มากเพราะว่ามันควรจะ ต่างคนต่างใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า
แล้วอย่างเราตอนนี้มีใครเข้ามาคุยแล้วบ้างหรือยัง
ยังไม่เปิด
<laughs>
ยังไม่เปิดใจ
ก็ติดใจไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวปิดใจไม่ปิดใจค่ะ
มันยังเร็วอะไรอย่างงี้ไหม
อะไรนะคะ
มันยังเร็วไป
ก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเร็วไปหรือช้าไป
แต่ก็ถือว่าจบด้วยสวยอะไรอย่างงี้เนาะ
จบดีค่ะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเจอกันเราก็ยังคุยกันได้ทำงานก็ยังทำได้อย่างล่าสุดที่ คุย กันก็ ถ้ามีใครอยากแบบเหมือนสัมภาษณ์เราสองคนเราก็ในฐานะเพื่อนนะคะเราก็ทำได้ค่ะ
อนาคต คิดว่ามันอาจจะกลับมาสานต่อได้ไหมหรือว่าเรา happy กับ
ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ plan อะไรไว้ค่ะอืม
แต่ก็ยังคุยติดต่อกันดีอยู่
ยังเป็นเพื่อนกันค่ะแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกันเยอะอะไรเท่าไรเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบมัน อย่างที่บอกว่าเราควรจะ ต่างคนต่างใช้เวลาอยู่กับตัวเองเออ
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างคะมีแบบว่าชวนไป
เพื่อนๆไม่ยุ่งค่ะเพื่อนๆคือเพื่อนๆรู้ค่ะว่าแบบเรื่องพวกนี้มันต้องปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวอะค่ะอืม
โอเคนะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอสักนิดนึงนะ